สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนจำนวนเงินแบบใช้จุดนะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้าที่149ข้อ3เขียนแสดงจำนวนเงินแบบใช้จุด ข้อ1นะคะมีเหรียญ2บาท1เหรียญ นะคะก็เป็นเงิน2บาท2บาทเราจะเขียนแบบใช้จุดได้ว่าอย่างไรคะ 2.00 บาท มาดูข้อ2นะคะมี เงินมาให้ดังภาพนะคะธนบัตรฉบับละ50บาทธนบัตรฉบับละ20บาทเงินเหรียญ10บาทเงินเหรียญ5บาทเงินเหรียญ2บาทเงินเหรียญ50สตางค์นะคะ รวมกัน50บวก20เป็น70 70บวก10เป็น80 80บวก5เป็น85 85บวก2เป็น87ก็จะได้เท่าไหร่คะ87บาท กับอีก50สตางค์เขียนโดยใช้จุดก็จะได้ว่าอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ 87.50 บาท มาดูข้อ3เลยค่ะธนบัตรฉบับละ100บาทเหรียญ10บาท4เหรียญเหรียญ2บาท4เหรียญเหรียญ1บาท2เหรียญนะคะแล้วก็ เหรียญ50สตางค์นะคะ4เหรียญ เป็นธนบัตรฉบับละ100บาท4ฉบับเป็นเงิน400บาทเหรียญ10บาท4เหรียญเหรียญ2บาท4เหรียญเหรียญ1บาท2เหรียญแล้วก็เหรียญ50สตางค์4เหรียญนะคะรวมเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่คะ440 2 4 6 8 9 10 450นะคะเหรียญ50กับ50เป็น1บาท50กับ50เป็น1บาทตรงนี้เป็น2บาทก็จะเป็นเท่าไหร่คะ452บาทเขียนโดยใช้จุดก็จะได้ว่าอย่างไรคะ 452.00 บาท ข้อ 4 นะคะ มีธนบัตรฉบับละ 500 บาท ธนบัตรฉบับละ 100 บาท ธนบัตรฉบับละ 50 บาท เหรียญ 10 บาท แล้วก็เหรียญ 1 บาทนะคะ ธนบัตรฉบับละ 500 บาท 1 ฉบับเป็นเงิน 500 บาท ธนบัตรฉบับละ 100 บาท 4 ฉบับเป็นเงิน 400 บาท ธนบัตรฉบับละ 50 บาท 1 ฉบับเป็นเงิน 50 บาท เหรียญ 10 บาท เหรียญ 1 บาท เหรียญ 1 บาท รวมกันเป็น 500 บวก 400 เป็น 900 950 960 961 962 ก็จะได้ 962 บาท เขียนแบบใช้จุดจะได้ว่าอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ 962.00 บาท มาดูข้อ 5 ต่อเลยนะคะ มีธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท ธนบัตรฉบับละ 100 บาท เหรียญ 5 บาท 3 เหรียญ เหรียญ 2 บาท 2 เหรียญ แล้วก็เหรียญ 25 สตางค์นะคะ 2 เหรียญ ธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท 7 ฉบับเป็นเงิน 7,000 บาท ธนบัตรฉบับละ 100 บาท 7 ฉบับเป็นเงิน 700 บาท เหรียญ 5 บาท 5 บาท 5 บาท 2 บาท 2 บาทนะคะ แล้วก็เหรียญ 25 สตางค์ 25 สตางค์ 7,000 บวก 700 เป็น 7,700 5 10 15 นะคะ 15 แล้ว 16 17 18 19 7,719 บาท 50 สตางค์นะคะ 7,719 บาท 50 สตางค์ เขียนโดยใช้จุดได้ว่าอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ ก็คือ 7,719.50 บาท เป็นยังไงบ้างคะ การเขียนจำนวนเงินแบบใช้จุดไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ